สติกเกอร์ในไลน์ของเราตอนนี้สามารถส่งได้พร้อมกัน หก ตัวเลยนะคะ ถ้าใครยังส่งสติกเกอร์ทีละตัวอยู่ เชยมากๆเลย เพื่อนๆลองทำแบบนี้นะคะ เปิดไลน์ขึ้นมาเลยค่ะ เปิดหน้าแชทกับเพื่อนเลย เวลาเราส่งสติกเกอร์ให้เพื่อน ปกติแล้วเราก็จะส่งกันทีละตัวอยู่แล้ว เพื่อนๆลองกดค้างที่สติกเกอร์ค่ะ แล้วลากขึ้นไปวางดู อยากได้กี่ตัว กดค้างแล้วลากไปเลยค่ะ จัดตำแหน่งได้เลยค่ะว่าอยากให้สติกเกอร์ตัวไหนอยู่ตำแหน่งไหน ลากไปกองได้สูงสุด หก ตัวเลยนะคะ แล้วค่อยส่งพร้อมกันทีเดียว ลองทำดูนะคะ น่ารักดี